โอเค น้ำผึ้งจากไซบีเรีย
จากซูเรีย
ภาษาไทยก็ไซบีเรียไงพี่ประเทศไซบีเรียไง
เอาใช่ไหม อ่า มือไม่ถึงนะ
โอ้
ไม่ใช่หรอกยกไม่ถึง หอม
หืมดูตัวมันยังติดมาด้วยอ่ะ ช่วยแกะ โอ้ยน้ำผึ้งสดๆนะเนาะพี่เนาะ
อืม
เขาเอากระบะไปวางไว้บนเขา
จ้ะ
แล้วก็ปล่อยให้ผึ้งมาทำรังในกระบะ ถึงเวลาเขาก็ไปเก็บ ก็จะได้น้ำผึ้งสดๆอย่างเงี้ย
จ้ะ
ยกไหวไหม
ไม่ยุแต่มันลื่นไง เดี๋ยวเราเอาแต่ช่างมาช่างนะ เดี๋ยวพี่แกะตรงนี้ มันมีเหล็กนะนี่ ต้องข้ามเหล็ก
โห
ยืมเลย
ชิมหน่อยได้ไหม
ชิมเลย
อืมหวานมาก
มันมันไม่นั่น มันจากปะอุ้ย โทษนะนก มา ผมใคร มันลื่น
มันหนามากเลยนะพี่
อืม
อ่ะ อืม
ต้อง
น้ำผึ้งเดือนเจ็ด มันเข้าเดือนเจ็ดแล้วเนาะ
ใช่ เดือนห้ายิ่งจะอร่อยเนาะ
ใช่ อืมดูน้ำดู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 
อืม
ดูดูดูน้ำมันน้ำผึ้ง โอ้ยเยิ้มเลยอะพี่
อืมเดี๋ยววางอีก ตัดอีกพี่จะไปซื้อกล่องมาใส่แล้วก็แบ่งขาย อ่ะ ไหนดู เห็นไหมถ่ายตรงชั้นๆเห็นไหม
โห แจ่มจริงๆอู้มันหยดอะพี่
น้ำหยดติ้งติ้งเลย เราต้องออกไปไกลไม่ได้นะ อันใดน้ำเยอะเลย
อืม โอ้ย หวานเจี๊ยบอะน้ำผึ้ง
อืม
หวานแล้วหอมเลยอะ
เออพี่เปิดเปิดฝาเปิดถุงออกมาหอม
อืม ชิมไปเมื่อกี้คำหนึ่งนะโอ้โหแบบ
กินข้าวเหนียวได้เลยใช่ไหม
อืม เสียดายมันไม่มีตัวอ่อนเนาะพี่เนาะ
ใช่
อู้ถ้ามีตัวอ่อนเหมือนบ้านเรานี่ยิ่งแบบ
อร่อยเลย
อร่อยมาก
ชิมสักนิดหน่อยนะ
เอาเลยเอาเลย โอ้โหดูสิ
มันหอมจริงๆหอมน้ำผึ้งแท้
หอมอ่ะหอม หอมน้ำผึ้งอ่ะ นี่ขนาดน้ำผึ้งเดือนเดือนเจ็ดนะเนี่ย
พี่ อืม
เนาะ
ใช่
โอ้โห
โอ้ยนกนี่พอใส่ขวดมันเริ่มละลายออก <laughs> เราเจาะมัน
มันละลายดิ